ในเส้นทางที่เรียกว่าชีวิตช่างยากนักที่จะระบุดีเลวได้ในทุกการกระทำ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่ได้รับการยกย่องอาจมีรอยด่างพร้อยในขณะเดียวกันคนที่ถูกตราหน้าว่าเลวทรามอาจจะเป็นคนที่เคยทำดีอยู่ไม่น้อย เช่นเดียวกับชีวิตขาวดำของแม่ทัพสามแคว้นแม่ทัพไร้พ่ายผู้ที่ถูกยกย่องในระดับเดียวกันกับซุนวู อูฉี่ อูฉี่เกิดเมื่อ 440 ปีก่อนคริสตกาลเป็นชาวเว่ยเล็กในวัยเด็กชอบเรียนการทหารฝึกมวยและอาวุธกลับบ้านมามารดาก็มักโกรธว่าเรียนวิชาต่ำช้าบ้าพลังอูฉี่ก็น้อยใจมารดาจึงเอี้ยวคอกัดต้นแขนตนจนเลือดไหลพร้อมสาบานกับมารดาว่า แต่นี้ไปความเป็นแม่ลูกเราขาดกันและหากไม่ได้เป็นขุนนางจะไม่กลับมาให้เห็นหน้า ว่าแล้วก็หนีไปอยู่แคว้นหลู่ร่ำเรียนวิชาทั้งบุญและบู๊อ่านหนังสือทั้งกลางวันกลางคืนอยู่ไม่ได้ขาดเป็นเวลาถึง6 ปีจนขุนนางคนหนึ่งในแคว้นฉีเห็นว่าอูฉี่ขยันขันแข็งเกินมนุษย์จึงยกลูกสาวให้เป็นภรรยา วันหนึ่งอาจารย์ของอูฉี่ถามว่าเจ้าร่ำเรียนวิชามาช้านานถึง6 ปีไม่กลับมาเยี่ยมมารดาบ้างหรือ อูฉี่จึงว่าข้าได้ตัดขาดกันแล้ว ว่ายังไม่ทันขาดคำมีผู้วิ่งเข้ามาแจ้งว่ามารดาอูฉี่ตายแล้วอูฉี่ก็ลุกขึ้นแหงนหน้าขึ้นมองฟ้าก็ร้องไห้แล้วเอามือปาดหน้าเช็ดน้ำตาแล้วกลับเข้ามาดูหนังสือดังเก่าอาจารย์เห็นว่าอูฉี่ไม่ไว้ทุกข์ให้กับมารดาขัดกับธรรมเนียมอันดีงามจึงว่าตั้งแต่นี้ไปเราขาดกันมิใช่ศิษย์อาจารย์กันสืบไปแล้ว อูฉี่ก็กราบลาออกมาเรียนหนังสือและตำราพิชัยสงครามอีกถึง3 ปีกระทั่งขุนนางคนหนึ่งได้มีโอกาสสนทนากับอูฉี่จึงรู้ว่ามีสติปัญญาจึงเสนอหลู่มู่กงเข้ารับราชการเป็นขุนนางแคว้นหลู่ 410 ปีก่อนคริสตกาลแคว้นฉีโจมตีแคว้นหลู่หลู่มู่กงหาแม่ทัพที่เหมาะสมจะรับศึกมีผู้เสนอให้อูฉี่เป็นแม่ทัพแต่หลู่มู่กงยังแคลงใจด้วยที่ว่าอูฉี่มีภรรยาและพ่อตาเป็นขุนนางแคว้นฉีความรู้ไปถึงอูฉี่จึงเดินเข้าไปปรึกษาภรรยาด้วยใบหน้าเรียบเฉยว่า หลู่มู่กงจะตั้งเราเป็นแม่ทัพรับศึกแคว้นฉีแต่ยังแคลงใจว่าเจ้ายังเป็นชาวแคว้นฉีเกรงว่าข้าจะทำการไม่เต็มมือข้าจะมาขอคำยืนยันจากเจ้า ว่ายังไม่ทันตอบอูฉีก็เอากระบี่ตัดหัวภรรยาห่อผ้าแดงเข้าไปให้หลู่มู่กงหลู่มู่กงเห็นดังนั้นก็ใจสั่นๆแต่จำต้องให้อูฉีเป็นแม่ทัพเพราะได้แสดงความตั้งใจแบบที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อูฉีมีนิสัยไม่เหมือนนายทหารศักดินาทั้งหลายไม่ว่าจะได้รับยศศักดิ์ขึ้นกี่ครั้งกี่หนก็ใส่เสื้อผ้าตัวเดิมคุมทหาร 20,000 คนยกไปรับทัพแคว้นฉีมิได้ขึ้นเกวียนขี่ม้าเดินปะปนกับทหารเลวจะกินจะนอนก็คล้ายเหมือนกับทหารแยกกันแทบไม่ออกเห็นใครเจ็บไข้ก็เอาใจใส่รักษาอยู่มิให้ผู้อื่นดูแล บันทึกสื่อจี้ของซือหม่าเชียนบันทึกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทหารบาดเจ็บเป็นหนอง อูฉี่ถึงขั้นเอาปากดูดหนองให้เหล่าทหารมิได้รังเกียจแม่ของทหารรู้เรื่องเข้าก็ร้องไห้ออกมา มีคนถามว่าท่านปลื้มปิติขนาดนั้นเลยหรือ แม่ของทหารส่ายหน้าแล้วตอบว่า ครั้งก่อนแม่ทัพก็ทำแบบนี้กับสามีข้าสามีข้าก็สู้รบจนตัวตายไม่นานลูกข้าก็คงสู้ถวายหัวให้แม่ทัพเช่นกันข้าจึงได้ร้องไห้เช่นนี้ เมื่อตั้งทัพยันกับแม่ทัพแคว้นฉีอยู่แคว้นฉีก็ให้ทูตมาพูดคุยให้อูฉี่แม่ทัพใหญ่ถอนทัพกลับไปในฐานะคนบ้านเดียวกันอูฉี่รู้ว่าเป็นการมาสืบข่าวมากกว่าก็จัดให้ทหารแก่และเด็กออกมารักษาการส่วนทหารที่ดีมีกำลังก็เก็บไว้มิดชิดชวนทูตอยู่กินนอนที่ค่าย 2-3 วันจึงให้กลับฝ่ายแคว้นฉีก็หัวเราะคิดไว้ไม่ผิดว่าอูฉีก็แค่ทหารชาวบ้านเดินดินกับลูกน้องทำตัวไม่สมกับเป็นแม่ทัพยังไม่พอแถมยังมีแต่ทหารเฒ่าอีกจึงไม่ได้สั่งการระแวดระวังมากนัก และคืนนั้นเองเวลา3 ยามอูฉีก็จัดการปล้นค่ายฉีที่ประมาทไม่รักษาหน้าที่เชิงเธอจนแตกยับหาทางกลับบ้านไม่เจอ ฝ่ายแคว้นฉีเมื่อกลับมาถึงแคว้นถึงกับออกปากว่าอูฉีคนนี้สติปัญญาเทียบเท่าซุนวูจำจะต้องกำจัดเสียด้วยวิธีการใดก็ได้ว่าแล้วก็ส่งคนเอาหญิงงามและสิ่งของไปคำนับอูฉีถึงแคว้นหลู่และระหว่างทางไปกลับก็ให้ป่าวประกาศกับคนที่ผ่านไปมาว่าแคว้นฉีได้เป็นมิตรกับอูฉีแล้วแต่นี้ต่อไปอูฉีจะไม่ยกทัพกลับมาแคว้นฉีอีกอูฉีก็พลาดรับของกำนันเอาไว้แม้จะพูดว่า หากแคว้นฉีไม่มารุกรานก่อนเราจะไม่รบกับท่าน คำพูดก็เป็นเพียงแต่พิธีการแต่ถูกเอาไปขยายความเป็นเรื่องกอสซิป ตามแผนของแคว้นฉี เมื่อเรื่องเข้าหูหลู่มู่กงจึงสั่งประหารอูฉีโดยไม่ฟังความใดๆทั้งสิ้นเพราะแต่เดิมก็ระแวงอยู่แล้วว่าเป็นเขยแคว้นฉีทั้งมีคนมาเป่าหูอีกว่าคนที่ฆ่าได้แม้แต่ภรรยาตนเองเพื่อออกศึกยังจะไว้ใจได้อยู่หรืออูฉีรู้ว่าภัยจะมาถึงตัวก็ทิ้งลูกเมียใหม่หนีเอาตัวรอดไปอยู่แคว้นเว่ย สภาพแคว้นเว่ยในตอนนี้คือหลังจากที่แคว้นจิ้นได้ถูกแยกออกเป็น3จิ้นเจ้าเว่ยหานแต่ยังเหลือแคว้นจิ้นเดิมแต่ไร้อำนาจอยู่แค่ไม่กี่ตำบลตามความในคลิปด้านบนเลยครับ ขณะที่เว่ยเหวินโหกำลังบ่นๆอยู่ว่าเพิ่งจะส่งซีเหมือนเป้ามือปราบสัมภเวสีไปพัฒนาแคว้นเย่ได้ไม่นานก็อยากจะได้คนดีมีฝีมือมีสติปัญญาเข้ามาทำงานอีกคนจึงมีขุนนางเสนอว่าอูฉี่เสียทีพิษการเมืองหนีมาอยู่ในแคว้นเว่ยจำจะต้องเชิญมาทำราชการ เว่ยเหวินโหยินดีนักเชิญอูฉี่เข้ามารับราชการให้ไปอยู่ชายแดนติดแคว้นฉินเหมือนซีเหมือนเป้า แต่อูฉี่ได้ไปอยู่ที่นั่นก็ลงมือสร้างบ้านแปลงเมืองฝึกหัดทักแกล้วทหารสร้างเมืองหน้าด่านขึ้นอีกเมืองไว้คอยรับแคว้นฉินแถมยังถือโอกาสยกไปชิงเมืองในแคว้นฉินมาได้อีก5หัวเมืองทำให้ชายแดนฝั่งฉินมั่นคงแข็งแกร่ง ไม่ใช่เพียงแค่แคว้นฉินที่ขยาดฝีมือฝ่ายหานและเจ้าบ้านพี่เมืองน้องก็ไม่กล้าทำแผนชั่วที่คิดไว้เพราะเกรงฝีมืออูฉี่อยู่เครื่องบรรณาการถูกส่งมาจากเมืองต่างๆมาถึงเว่ยเหวินโหอย่างงงๆไม่เว้นแม้แต่แคว้นฉีที่เพิ่งใช้แผนกำจัดอูฉี่มาหยกๆ409 ปีก่อนคริสตกาลแคว้นฉินจึงหันมาสนใจการพัฒนาบ้านเมืองภายในพัฒนากฎหมายที่ดินเพื่อเตรียมสำหรับการทำสงครามสนองความฝันอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษที่ฝันถึงการรวมแผ่นดินตั้งแต่ครั้งตั้งราชวงศ์โจวตะวันออก1 ปีถัดมาฉินคิดว่าตนเองพร้อมแล้วจึงยกมาตีเว่ยแต่ต้องซมซานกลับไปอย่างยับเยินเมื่อต้องพบกับอูฉี่ผู้เตรียมพร้อมไว้ทุกเวลาทำหน้าที่ป้องกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ 406 ปีก่อนคริสตกาลเมื่อการทหารมั่นคงจึงเป็นเวลาที่เว่ยจะพัฒนาบ้านเมืองภายในตอนนี้แคว้นเว่ยมีซีเหมือนเป้ามือปราบสัมภเวสีวิศวกรการชลประทาน อูฉี่แม่ทัพเทพ และหลี่คุยนายกรัฐมนตรีผู้ชาญฉลาดหลี่คุยนำนโยบายคนออกแรงจึงได้อาหารคนทำงานจึงได้ยศศักดิ์เน้นการใช้ประมวลกฎหมายตามแนวคิดฝ่าจริงอย่างเคร่งครัดเป็นต้นแบบเทียบกับการปฏิรูปฉินของซางยางในเวลาต่อมาก็พอจะสู้กันได้ ตอนนี้แคว้นเว่ยยิ่งใหญ่ขึ้นมาบ้างด้วยสามประสานที่มีประสิทธิภาพทำให้จับมือกับเจ้าละหารตีแคว้นฉีนำทัพโดยแม่ทัพอูฉีเข้าโจมตีแคว้นฉีที่บังอาจใช้แผนขับไล่มาก่อนประกาศศักดาเหนือแคว้นฉีอย่างยิ่งใหญ่ส่งผลให้403 ปีก่อนคริสตกาลพระเจ้าโจเลี่ยหวางจำต้องประทับตราตั้งให้สามแคว้นเป็นแคว้นอย่างเต็มตัวนับเป็นการรับรองการรัฐประหารอย่างเป็นทางการของกษัตริย์ผู้ไร้อำนาจอย่างน่าสลดใจ แทนที่เมืองหลวงจะเข้มแข็งและยกทัพมากำราบแคว้นทั้งสามช่วยเหลือแคว้นจิ้นซึ่งมีเชื้อสายราชวงศ์โจและมียศถึงเจ้าพญามาแต่ก่อนปีนี้เองที่นักประวัติศาสตร์บางสำนักถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคจ้านกั๋ว ฝ่ายเว่ยเหวินโหก็จัดงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งเจ้าแคว้นคนใหม่อย่างเอิกเกริกเมื่อได้ยินเสียงดนตรีที่ผิดเพี้ยนเขาจึงถามราชครูเถียนจื่อฟางว่าท่านรู้สึกว่าเสียงดนตรีนี้เพี้ยนหรือไม่ราชครูคนตรงจึงทูลกลับไปว่าเสียงดนตรีนี้เพี้ยนข้าไม่ได้ยินเพราะหาสำคัญไม่แต่หากการบริหารบ้านเมืองผิดเพี้ยนเมื่อใดสิ่งนั้นสิน่ากังวลยิ่งกว่า เว่ยเหวินโหจึงสั่งหยุดงานเลี้ยงตั้งใจบริหารบ้านเมืองนับแต่นั้นมาแคว้นเว่ยจึงเต็มไปด้วยผู้มีสติปัญญาเข้ามาทำงานจากนั้นทั้งสามแคว้นเว่ยเจ้าหานก็จับมือกันไปรบกับแคว้นต่างๆโดยเฉพาะกับชูและเกิดสงครามแบบงูกินหางกันขึ้นหลายครั้งนำทัพโดยแม่ทัพอูฉี่กรำชัยชนะได้มากมายจนกระทั่ง 387 ปีก่อนคริสตกาลเว่ยได้ผลัดเปลี่ยนอำนาจอีกครั้ง อูฉี่ไม่เป็นที่พอพระทัยของเว่ยอู่โหเจ้านครรัฐคนใหม่เพราะได้ไปทัดทานการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ไร้ความสามารถจึงต้องหนีราชภัยในข้อหากบฏพาลูกเมียขึ้นเกวียนหนีออกมาทั้งกลางวันกลางคืนไปทางแคว้นฉู่ทางใต้ที่ตนเคยยกมาตีหลายครั้งเพราะน่าจะเป็นเส้นทางที่ทหารไม่คิดว่าตนเองจะมาจึงต้องอาศัยหลบอยู่ในป่ากับบุตรภรรยา เว่ยอู่โหให้ทหารตามไปก็ไม่ทันจึงสั่งว่าด่านทางทั้งหลายถ้าเห็นต้องกำจัดเกรงว่าจะไปทำงานกับแคว้นอื่นอีกแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อฉู่ต้าหวางไม่ได้มีใจเจ็บแค้นอูฉี่เลยพระองค์ให้คนไปเชิญอูฉี่ออกมาจากป่าแล้วถามว่าหากท่านได้เป็นใหญ่ท่านจะพัฒนาแคว้นฉู่อย่างไรบ้าง อูฉี่จึงว่าอันบ้านเมืองท่านก็กว้างขวางใหญ่โตกว่าหัวเมืองทั้งปวงทั้งทหารก็มีมากแต่ขัดอยู่ด้วยเสบียงและเงินทองที่จะแจกจ่ายทหารนั้นน้อยอยู่จะต้องจัดแจงตั้งธรรมเนียมเสียใหม่ขอท่านจงถอดขุนนางนอกทำเนียบออกเสียบ้างส่วนเชื้อวงของท่านที่กินเงินเดือนอยู่เป็นอันมากนั้นขอท่านคงไว้เพียง5ชั่วคนเท่านั้นถ้านอกนั้นไปให้หากินเอาเองเงินในคลังก็จะมากขึ้นจะได้เอามาแจกจ่ายเลี้ยงดูทหารให้บริบูรณ์บ้านเมืองก็จะมีความสุขสืบไปถ้าท่านทำตามถ้อยคำข้าพเจ้าแล้วแม้นบ้านเมืองหาความสุขไม่ก็ให้ท่านเอาโทษแก่ข้าพเจ้าเถิด ชูต้าหวางเห็นชอบด้วยจึงตั้งให้อูฉีควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดพัฒนาบ้านเมืองฉู่จนเจริญก้าวหน้าในเวลาไม่นานกิตติศัพท์รู้ไปถึงหัวเมืองทั้งปวงไม่มีใครกล้าเข้ามารบกวนแคว้นฉู่แต่ด้วยนโยบายที่ทำให้หลายฝ่ายเสียผลประโยชน์โดยเฉพาะขุนนางและเชื้อวงศ์ที่ถูกปลดและริบเงินเดือนทำให้ 381 ปีก่อนคริสตกาลเมื่อฉู่ต้าหวางสวรรคต อูฉี่ถูกเหล่าขุนนางและเชื้อพระวงศ์เก่าที่ถูกถอดออกวางแผนเข้ามาฆ่าอูฉี่ในงานศพฉู่ต้าหวางแม้นายทัพนายกองของอูฉี่จะอยู่ในงานบ้างแต่ก็ช่วยไม่ทันท่วงทีอูฉี่รู้ตัวว่าภัยจะมาถึงตัวจะหนีเป็นครั้งที่สี่ก็คงไม่ทันจึงไว้ลายเสือเฒ่าวิ่งไปอุ้มพระศพฉู่ต้าหวางขึ้นมารับลูกเกาทันลูกเกาทันเหล่านั้นติดกับพระศพบ้างถูกตัวอูฉี่บ้างอูฉี่ยิ้มอย่างพอใจเมื่อเห็นลูกเกาทันติดที่พระศพแล้วตายอย่างเสือไว้ลาย กษัตริย์พระองค์ใหม่ฉู่สู้หวางขึ้นครองแคว้นแทนบิดาจึงสั่งฆ่าล้างครัว70ครัวพันกว่าชีวิตบรรดาที่มาบังอาจก่อความวุ่นวายยิงเกาทันถูกพระศพรบกวนคนตายตามกฎอาญาแผ่นดินและนั่นก็เป็นจุดมุ่งหมายสุดท้ายของอูฉีในการแก้แค้นผู้ปลิดชีพตนเองแม้นตายไปแล้ว ซือหม่าเชียนบิดาแห่งประวัติศาสตร์จีนได้ยกย่องอูฉีในเรื่องพิชัยสงครามในระดับเดียวกันกับซุนวูเลยทีเดียวและด้วยผลงานการรบไร้พ่าย76 ครั้งชนะ 64 ครั้งเสมอ 12 เรื่องราวเป็นอุทาหรณ์ว่าแม้นคนเก่งไร้พ่ายในสนามรบอย่างอูฉีก็พ่ายให้กับการเมืองและการทูตได้โดยง่ายจากไปพร้อมทิ้งผลงานทางทหารที่ชัดเจนกว่าซุนวูและตำราพิชัยสงครามของอูฉีไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ความแตกต่างของทั้งสองก็คืออู๋ฉี่มีความทะเยอทะยานไม่สิ้นสุดแต่ซุนวูรู้จักปล่อยวางและอีกมุมหนึ่งคือมุมมองชีวิตคนเรานั้นบ้างดำบ้างขาวจงอย่าชี้นิ้วตัดสินใครเพียงเสี้ยวหนึ่งที่เราได้เห็นแม้ตัวเราเองก็แปดเปื้อนไปด้วยบาปที่เก็บไว้แต่ผู้เดียว